5 4 3
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมปรีชาศิวัฒน์ศิริประชาวรัตน์นะครับ วันนี้จะนำทุกท่านมาพบกับผู้ใช้สารอาหารกับการดูแลสุขภาพครับ
ค่ะ
ปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นสำหรับท่านก็คือปัญหาเรื่องของไหล่ติดนะครับ แล้วก็เอวล็อกผมก็ไม่เคยเห็นเป็นไงเห็นแต่นิ้วล็อก แล้วก็หัวล้านด้วยนะ ท่านใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะสารอาหารในการดูแลสุขภาพดีขึ้นอย่างไร มาพบกับท่านเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวได้ครับ
ค่ะ คุณครูนันทกาทวีปกุลนะคะ ค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่จังหวัดลำปางค่ะ
จังหวัดลำปางครับ ท่านมีปัญหาสุขภาพเป็นอะไรบ้างนะครับ
ก็คือผมเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเพราะอายุก็ได้นะคะมันก็ผมก็จะล้านขึ้นแบบล้านกีบกวางนะคะ
ครับ
ล้านขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไหล่ติดเพราะว่าบางทีเราจะต้องทำงานหนักนะคะ
ใช่ครับ
บางทีเก็บหญ้าเก็บอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาการมันเป็นยังไงไหล่ติดนะครับ
ก็ ไม่สามารถยกแขนขึ้นได้
เหรอสองข้างเลยไหมฮะ
ก็ข้างหนึ่งก่อนข้างขวาก่อน
ข้าง
แล้วมาเป็นข้างซ้าย
ขวาก่อน อ๋อสรุปแล้วก็เป็นทั้งสองข้างแต่เป็นขวาก่อน
ค่ะ แล้วก็เอวอาจจะเป็นนั่งนาน
เอวล็อกนี่เป็นยังไง
แล้วก็แบบว่ามันก็คง เอ็นล็อกแบบว่าแบบเหมือนกับนิ้วล็อกอะไรเงี้ยใช่ใช่ประมาณนั้นนะคะ
มันโยกไม่ได้หรือยังไงครับ
มันความยืดหยุ่นลดลง
อ๋อครับ มันปวดไหมฮะ
ปวดค่ะเราก็ต้องมาคลายด้วยโยคะตลอด
อาการ ปวดเนาะ ครับ
แต่ว่าถามว่ามันก็เป็นคือมันจะต้องทำพฤติกรรมซ้ำๆนะคะ มันก็เป็นหายเป็นหายเงี้ยค่ะ
ครับ
มานานนานในระดับหนึ่ง
ครับมันเริ่มเป็นมาประมาณนานขนาดไหนครับ
สัก3-4 ปีได้แล้วค่ะ
3-4 ปี
เมื่อเรา55
ครับ
อัพขึ้นมานะคะ มันก็จะเป็น
กินยาไหมครับยาแก้ปวดแก้คลายเส้นอะไรไม่ทานเลยนะครับ
ไม่ทานค่ะทานไม่ได้ทาน ใช่ไม่ทานค่ะ
ไม่ทานแต่ใช้โยคะ
ใช้โยคะร่วมแต่อย่างเดียวตลอด
อย่างเดียวไม่เอายาปฏิชีวนะเข้าสู่ร่างกายเลยครับ
ไม่มีค่ะไม่ได้ใช้เลยค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับเป็นโชคของอาจารย์ของครูนันนะท่านใช้คำว่าครูนัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับได้เจอกับผลิตภัณฑ์นาย่าเซซามีนของเรานะครับตัว
ค่ะ
นี้ฮะนาย่าเซซามีนตัวนี้นะครับอาจารย์ถือไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแล้วอาจารย์คิดยังไงถึงกล้าทานครับคิดว่ามันเป็นอะไรนะเมื่อก่อนยาไม่เคยเข้าเลยอันนี้มันเป็นยังไงมองยังไง
ก็ คือ ค่ะ คิดว่ามันเป็นงานะคะ ปกติคือทาน แต่ว่ามันไม่ได้ออกมาเป็นรูปน้ำมัน
ครับ
แต่เท่าที่ศึกษาเนี่ย รู้สึกว่าน้ำมันเนี่ยมันจะให้ผล เราก็เลยลองทานประมาณสัก
ครับ
สำหรับผมนี่นะคะเกือบเดือนถึงจะเห็นว่ามันออกมาแล้วแบบ
ครับ
มันดำขึ้น แล้วผมที่ร่วงไปมันก็มากขึ้น
อืม อ่า
สำหรับไหล่เนี่ย อาทิตย์ครั้งแรกๆที่ทานนี่เจ็บมากเลยเหมือนมันเหมือนกับเอ็นที่มันไปติดในกระดูกนะคะกระดูกทับเส้นมานานเนาะมันดึงไปแล้วก็เอวก็เหมือนกัน
ครับ อืมอืม ครับ ครับ
ทานประมาณอาทิตย์แรกนี่จะเจ็บค่อนข้างมาก
อ๋อเจ็บเพิ่มขึ้น
นะ อาทิตย์ที่สองพอ4 อาทิตย์คือ1 เดือนต่อไปเนี่ยมันเบาหมดเลยค่ะ
ครับทั้ง
ค่ะ
ไหล่
ใช่
ทั้งเอว
คือมันหัวจรดเท้า
หัวจดเท้า
มันดูดีขึ้น
อันนี้ก็รู้สึกผมจะเริ่มขึ้น
ผมขึ้นเยอะมากจนคนที่มาทำผมให้เขาบอกคุณนั่น
ครับ
งวดนี้นี่แทบไม่ได้ไซส์งอกเลยว่างั้นเถอะบางทีมันจะต้องออกมาเป็นร้อยเส้นอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ ครับ อันนี้แนะนำเรื่องส่วนตัวของท่านสักนิดได้ไหมครับท่านเป็นอาจารย์สอน
ใช่ ค่ะ สอนโยคะด้วยค่ะ
โยคะด้วยนะครับ
ค่ะ
นะท่านดีกรี ดอรอนะครับนำหน้านะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ธรรมดาถ้าไม่ได้ผลจริงหรือว่าไม่ดีจริงไม่เจอกับตัวเองจริงคงไม่กล้าพูดอย่างนี้จริงไหมครับ
<laughs> ก็คงไม่มั่นใจเพราะว่า ถือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งดีนะคะเราควรจะพูดในความเป็นจริง
ครับ ครับ
แล้วก็ประทับใจและหลายคนที่เราแนะนำก็ประสบความสำเร็จก็คือเขามีความสุขนะคะซึ่งจริงๆแล้วโรคภัยไข้เจ็บเนาะมันเป็นอะไรที่มันหายได้นี่โอ้แบบมันวิเศษสุดแล้วค่ะ
อืม ครับ ใช่ ตอนนี้ระยะเวลาที่ทานมานี่ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
จะเข้าเดือนที่2แล้วค่ะ
จะเข้าเดือนที่สอง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็เริ่ม
ค่ะ
ให้ความรู้เรื่องนี้
ค่ะ
ไปกับผู้คนแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็เริ่มมีคนตอบรับแล้ว
ตอบรับนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาต์นะคะเป็นเกาต์กระดูกทับเส้นนะคะหน้าเป็นฝ้าเป็นกระนะคะหรือว่าเป็นรอยคีลอยด์อย่างเงี้ยนะคะหน้าเขาจะชุ่มชื้นขึ้น
อืม ครับ ครับ
คุณครูนี่ก็พยายามเช็คว่าเฮ้ยแบบดีได้ยังไงปรากฏว่าเราก็เช็คเข้าไปใน journal นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ช่วยในการแก้อักเสบ
ครับ ครับ
นะระงับการอักเสบ
อืมถูกถูก
และไม่เกิดให้เกิดการอักเสบขึ้น
ครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆเลยนะคะ
ที่สำคัญมีคนทักหรือยังครับว่าออร่าอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็ดูคือเป็นคนเป็นวีแกนนะคะก็สดใสในระดับหนึ่ง
ของคุณนั้นนะครับ ครับ อืม
แต่คุณครูรู้สึกว่าแบบมันดูดีขึ้นจริงๆอะค่ะ
ครับ
ค่ะแข็งแรงขึ้นอยากให้ผู้คนนะคะสวยสดใสแล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะคะ
อัน นะ ครับ ครับ ครับจากใจของคุณนันเลยนะครับอันนี้เรื่องจริงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบพระคุณมากเลย
ตัวนี้นะครับไม่ใช่ยานะครับไม่ใช่ยามันคือสารอาหาร
ไม่ใช่ยาค่ะเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์
ครับ
นะคะและมีคุณค่าจริงๆ
ครับกินได้ตลอดชีวิตใช่ไหมครับ
และภูมิใจใช่และภูมิใจด้วยที่คนไทยนะคะลุกขึ้นมาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะคะค่ะ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณนันนะครับที่ให้ข้อมูลอย่างจริงใจครับขอบคุณครับครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ